เดี๋ยวพวกแกกินไปก่อนเลยนะ ฉันไปเติมน้ำก่อน
ไม่ต้องเลยโจ้แนทเอามาให้ละ
แม่ลูกพี่ มีแฟนน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เหมือนคนเก่าเลย
แฟนอะไร ภรรยาลูกพี่เขา
เฮ้ย ลูกพี่แต่งงานแล้วเหรอ น่าอิจฉาจังเลยอะเออว่าแต่ ทำยังไงอะถึงได้มีแฟนสวยแบบเนี้ย
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะที่ต้องดูแลผู้ชาย แต่ผู้ชายเอง ก็ต้องดูแล take care ผู้หญิง ฉันเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะที่ได้แต่งงานกับแนทเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลย แล้วถ้าฉันไม่รีบแต่งงานเนี่ย อาจจะโดนคนอื่นตัดหน้าไปก็ได้นะ
ใช่ แล้วอีกอย่างอ่ะ การให้เกียรติกันก็เป็นเรื่องสำคัญของการใช้ชีวิตคู่เหมือนกันนะ
อ่ะทุกคนชน เย้ อ้าวชน
ไป
ฉันจะกลับบ้าน
คุณ ผมกำลังสนุกอยู่กับเพื่อนๆอยู่นะ
ก็แล้วไง ฉันจะกลับบ้าน
งั้นคุณก็กลับไปก่อนสิ
แล้วทำไมคุณถึงยังไม่กลับ จะคุยอะไรกันนะกันหนา คุยแต่เรื่องไร้สาระอยู่ได้ แล้วนี่อะไร คุณมีปัญญาหาคบเพื่อนได้แค่นี้เองเหรอ วันๆไม่รู้จักทำอะไร เอาแต่เมา จนก็จน งานการก็ไม่รู้จักทำ อนาคตก็ไม่มี
โจ้ งั้นฉันขอกลับก่อนนะ
ไว้เจอกันนะเว้ย ขอโทษด้วยนะเว้ย ผมบอกแล้วใช่ไหมถ้าจะทะเลาะกันเนี่ยกลับไปทะเลาะที่บ้านพอใจแล้วใช่ไหมที่มันเป็นแบบนี้อ่ะ คุณควรให้เกียรติเพื่อนผมบ้างนะ
คนอย่างมันนะนะ มีเกียรติอะไรที่ต้องให้ด้วยหรือไงฮะ
คุณ
นานๆเจอกันทีแบบเนี้ยกินให้เต็มที่เลยนะ มื้อเนี้ยเดี๋ยวแนทเลี้ยงเอง ถือซะว่าแนทเป็นเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันนะ ที่รัก เอาเครื่องดื่มอะไรอีกไหมคะ
อ้าว ไม่เอาแล้วแหละ ผมต้องขับรถอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก คุณกินเถอะ เดี๋ยวฉันขับรถให้เอง นานๆจะได้เจอเพื่อนอะ
อ่ะพวกเราวันนี้เรามาฉลองกันถือว่าที่เราทำยอดขายทะลุเป้าไงมาชนเย้ ได้ตัวหนังมาแล้วคุณ
คุณเลี้ยงหนังฉัน ฉันเลี้ยงน้ำคุณ อ่ะนี่
เฮ้ยไม่เป็นไรเลยคุณมันราคาไม่ได้แพงอ่ะ
ทำไมจะต้องให้คุณเลี้ยงตลอดด้วยล่ะ บางทีอ่ะมันอาจจะสะสมเป็นพันเป็นหมื่นหรือเป็นแสนเลยก็ได้นะ อีกอย่างอ่ะเราเป็นแฟนกันแล้วจะให้โจ้จ่ายคนเดียวได้ไง ใช้ชีวิตด้วยกันอ่ะมันก็ต้องดูแลกันและกันสิ รับไปไม่งั้นโกรธนะ
คุณเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะ ฮัลโหลวิน ฉันขอยืมเงินแกหน่อยดิ สัก20,000นะ
อะไรวะ ของเก่ายังไม่คืนเลย ทำไมช่วงนี้เองใช้เงินเก่งจังวะไอ้โจ้ ใช้ให้มันประหยัดหน่อยดิ เออเออ เดี๋ยวโอนให้
ขอบใจแกมากเลยนะเว้ย
คุณ เอาชุดนี้แหละ ฉันลองใส่แล้ว ใส่ได้พอดีเลยไปะไปจ่ายเงินกัน
แล้วชุดนี้มันเท่าไหร่อะคุณ
แค่ไม่เท่าไหร่เอง5,000
5,000
ทำไม แค่นี้จ่ายให้บีไม่ได้เหรอ งั้นบีไม่เอาก็ได้นะ
เอ้ยเดี๋ยวบี ผมจ่ายให้ก็ได้
ไปกันเถอะคุณรีบไปเดี๋ยวดูหนังไม่ทัน
วันนี้เรากินผัดผักกันดีกว่า ลุงคนสวนเขาให้ผักมาเต็มเลยอะ ผักสดๆทั้งนั้นเลย
ฮะ ผักจากลุงคนสวนเหรอ
นี่มาอะไรกันเนี่ยคุณ คุณ
อ๋อ เนี่ยคุณลุงคนสวนเขากลับบ้านนอกมา เขาก็เลยเอามาฝากอะ นี่คุณดูสิ ทั้งสดสะอาดสวยด้วย ผมว่านะต้องอร่อยกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแน่นอน น่ากินไหมล่ะ
น่ากินอะไรล่ะ ผักพวกนี้มีแต่แมลง แล้วก็ไม่รู้เขาพ่นยาอะไรลงไปบ้าง จะกินก็กินไปคนเดียวเหอะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก อีกอย่างนึงนะ ลุงคนสวนนั่นน่ะ ตัวเหม็นมาก ไม่รู้อาบน้ำครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ สกปรกก็สกปรก
โห ผักอะไรเนี่ยสวยจังเลยน่ากินด้วย
คุณชอบผักนี่จริงๆเหรอ
ชอบสิฉันน่ะชอบกินผักเดี๋ยวต้องไปขอบคุณลุงคนสวนเขาซะหน่อยละ
คุณกินได้จริงๆใช่ไหม
ทำไมคุณถามอย่างนี้ล่ะกินได้สิทำไมจะกินไม่ได้ผักเนี่ยดูสดแล้วก็สะอาดมากด้วยฉันว่ารีบไปทำกับข้าวเลยดีกว่า
เดี๋ยว ผมยังไม่หิวอ่ะ ไม่ต้องรีบก็ได้
ใครบอกว่าฉันจะทำให้คุณกินคนเดียวล่ะฉันจะทำกับข้าวแล้วก็เอาไปแบ่งลุงคนสวนเขาเขาจะได้ไม่ต้องซื้อข้าววันนี้ไง
คุณ เดี๋ยวผมช่วยทำนะคุณ
คุณน้ำปลาหมดอ่ะช่วยไปซื้อน้ำปลาให้หน่อยได้ไหม
เฮ้ย ไม่เห็นเหรอว่าผมทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่ว่างเว้ย ซื้อเองดิ ใช้ผมไหมวะ
ได้งั้นเดี๋ยวฉันออกไปซื้อคุณช่วยมาหั่นผักแทนทีสิ
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงวะ บอกว่าไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างอ่ะ เฮ้ย
คุณ เดี๋ยวผมเป็นลูกมือคุณเอง คุณอยากจะให้ผมทำอะไร หรือว่าอยากจะให้ไปซื้ออะไรเนี่ย บอกได้เลยนะ เพราะว่าผมเนี่ย
อะไรอ่ะ
เด็ดไง
ขี้โม้จังมา
ยังไงดี
ก็เด็ดไปสิ
ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ อร่อยจนต้องซื้อกลับเลยอะ
จริงด้วย
เดี๋ยวนะคุณ เดี๋ยวผมมา ไอ้หนู มานี่เร็ว
เดี๋ยวคุณ นั่นหมาจรจัดนี่ฉันขอเอาข้าวที่เหลือไปให้มันนะ
เฮ้ย เดี๋ยว จะเอาไปให้มันทำไมฮะ เดี๋ยวมันก็กัดเราหรอก ตัวสกปรกเหม็นนี่ต่างหาก
แต่ว่ามันดูน่าสงสารแล้วก็น่าจะหิวมากด้วยนะ
โอ้ย ไปเถอะไป มันหากินเองได้
คุณ ผมขอข้าวให้น้องหน่อยได้ไหม
ได้สิอ่ะนี่
ไอ้หนู มานี่เร็ว มากินเร็ว คู่ชีวิตไม่เคยต้องการคนที่ดีที่สุด แต่ต้องการแค่ใครสักคนที่รักในสิ่งที่เราเป็น
เพราะอะไรที่ใช่มันจะมาหาเราเองในเวลาที่เหมาะสม